ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะยังเป็นโปรแกรมตัวนี้อยู่นะครับ Cost Control M นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ บันทึกค่าประเมินความพึงพอใจในงานบริการนะครับ ก็เกณฑ์ในการวัดนะครับ เกณฑ์ในการวัดของเราก็จะ ดูจากค่าเฉลี่ยตรงนี้นะฮะ ครับ แล้วก็ถ้าค่าเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 4.51 ถึง 5 นะครับ ก็คือมากที่สุดก็คือหมายถึงว่าดีนะครับ พอใจมากที่สุด นะครับรองลงมาก็จะเป็นมากนะครับ รองลงมาอีกก็จะเป็นปานกลาง ลงมาอีกก็จะเป็นน้อยนะครับ ต่ำสุดก็จะเป็นน้อยที่สุดนะครับ ก็จะเป็นสี นะครับ สีในบรรทัดรายการ ที่เราสอบถามลูกค้าไปนะครับ ทีนี้การที่เราจะ ออกแบบสอบถามได้นะฮะ มันต้องผ่านกระบวนการ ออกใบเคลมก่อน นะครับ ก็คือ เราต้องมีการแจ้งซ่อมนะครับ พอแจ้งซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องออกใบเคลม ใบเคลมก็คือเป็นใบซ่อมบำรุงรักษา ตัวบ้านนะครับ พอซ่อมเสร็จแล้วปั๊บนะครับ ถึงจะมีกระบวนการออกแบบสอบถาม นะครับ พอออกแบบสอบถามเสร็จแล้วปั๊บ ถึงจะมีการประเมินก็คือหน้านี้ที่เราดูกันตรงนี้คือเป็นหน้าที่เราประเมินว่า ข้อมูลที่เรากรองมานะครับ ก็คือโครงการทั้งหมดนะครับ บ้านทั้งหมดนะครับ แล้วเราจะดูเนี่ยก็คือ มีรายการอะไรบ้างที่เราสอบถามลูกค้าไป และลูกค้าพอใจมากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมต้องบันทึกค่าความพึงพอใจก่อนนะครับ โอเค ก็ การที่เราจะเข้ามาสู่กระบวนการตรงนี้ได้นะครับ มันต้องผ่านการ ขายบ้านก่อน หมายถึงว่า คือตัวบ้านเนี่ยต้องมีการทำสัญญาก่อนนะครับ ทำสัญญานะครับ พอทำสัญญาเสร็จแล้วปั๊บ พอลูกค้า แจ้งซ่อม หมายถึงว่าแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวบ้านนั้นนะครับ ว่ามีน้ำรั่ว มีสีถลอกอะไรเงี้ยครับ พอแจ้งปัญหาเราก็มาแจ้งซ่อม รับแจ้งซ่อมตรงนี้นะครับข้อหนึ่งนะฮะ รับแจ้งซ่อมตรงนี้ เนี่ยมันถึงจะกดสร้างใบแจ้งซ่อมได้นะครับ พอสร้างใบแจ้งซ่อมเสร็จแล้วปั๊บนะครับ ใบแจ้งซ่อมเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นรายการตรงนี้นะครับ ถ้าใบแจ้งซ่อมตัวไหน นะครับ ยังเป็นสีแดงๆอยู่เนี่ยผมทำเป็นสีตรงนี้ไว้อยู่ ก็คือยังไม่ได้ออกใบเคลม นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นสีแดงก็คือมันเป็นสีดำเนี่ยก็คือแสดงว่าออกใบเคลมแล้วนะฮะ ได้ดำเนินการเคลมให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมพิมพ์ใบแจ้งซ่อมนะถ้าได้ดำเนินการใบเคลมแล้วก็คือมาดูหน้านี้นะครับ ตรงนี้ข้อ3เนี่ยคือใบเคลมถูกสร้างแล้วนะครับ ที่มันเป็นสีแดงอันนี้คือใบเคลมนะฮะอย่าสับสนนะฮะอันนี้ใบแจ้งซ่อมนะครับ อันนี้คือใบเคลมนะฮะ ใบเคลมเป็นสีแดง เพราะว่าใบเคลมเนี้ยยังไม่ได้รับการชำระอันนี้เป็นในเรื่องของฝ่ายการเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ฝ่ายการเงินตรงนี้นะฮะ ทีนี้ ครับ เรื่องเคลมโอเคจบไปเราออกใบเคลมแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการออกแบบสอบถามก็จะมาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันกับใบเคลมตะกี้นี่เลย แต่ว่า มันจะมาเช็คว่า ไอ้ใบแจ้งซ่อมตัวนี้ไอ้ใบเคลมตัวนี้เนี่ย เคยได้รับการออกใบสอบถามความพึงพอใจจากลูกค้าหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้ออกก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะผมทำเป็น สีแดงๆตัวนี้บอกอยู่ว่า รอสอบถามความพึงพอใจจากลูกค้าเนี่ยผมทำตัวนี้อยู่ นะครับ ก็การออกใบสอบถามความพึงพอใจของลูกค้านะครับเราก็จะมาหน้านี้แหละฮะตรงนี้แหละ ก็คือจะเป็นฝ่ายอาจจะเป็นฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะครับ แต่ถ้ากดปุ่มตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันเป็นตัวฝังนะฮะกดไม่ได้เนี่ยให้เรามาดู ก็จะมี ฝ่าย แอดมินนะฮะฝ่ายที่เขามาดูนะฮะ ที่เข้ามาหน้านี้ได้เนี่ยก็คือ มันจะมี check box ตรงเนี้ย ถ้าเช็คออกเนี่ยก็แสดงว่า ตัวข้อ4เนี่ย สอบถามความพึงพอใจเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะฮะก็จะกดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งสิทธิ์ของ User ที่เขาจะมีสิทธิ์ในการใช้ ในเรื่องของการสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าด้วยนะว่า เขามีสิทธิ์ใช้ได้หรือไม่เขามีเหมือนกับว่าเขามีสิทธิ์เข้ามาบันทึกค่าได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็มาเปิดไว้นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้นะฮะ มีสิทธิ์นะครับผมล็อกอินเข้ามามีสิทธิ์ ทีนี้เราก็จะทำการ ตอบแบบสอบถามนะครับเราก็กดเข้ามาตรงข้อ4นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เข้ามากดปุ่มตรงนี้นะฮะ ถ้ารายการไหนถูกทำการออกใบ สอบถามไปแล้วหมายถึงว่ามีการ ตัวเช็คแล้วก็บันทึกค่าความพึงพอใจแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ก็จะถูก ซ่อนไว้นะหมายถึงว่าจะกดไม่ได้นะฮะคือออกได้ครั้งเดียว นะครับ กรณีนี้ยังไม่เคยออกนะครับ ผมก็จะกดไปเลยนะข้อ1นะฮะ นะครับก็จะมีเนื้อหาแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือรายการแบบสอบถามเนี่ย นะครับอันนี้ผมพิมพ์ไว้นะฮะก็คือมันมีค่าอยู่แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะออกเราก็ลบตรงนี้ออกลบออกนะครับ คืออันนี้คือถ้าไม่ใช่ถ้าเหมือนกับว่าถ้ามันเยอะถ้ามันเกินมาอะไรประมาณนี้ถ้าไม่ต้องการประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าต้องการเพิ่มคือข้างบนเลยฮะ ถ้าเกิดว่าผมเพิ่มอะไรก็ได้เพิ่มเข้ามา นะฮะมันก็จะเพิ่มอีกข้อนี้ขึ้นมาให้เรา เพื่อที่จะทำการสอบถามลูกค้าว่าปัญหาข้อหนึ่งตัวเนี้ย ที่ช่างเข้าไปดำเนินการเนี่ย มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกเช็คเลือกนะครับตั้งแต่ข้อ1 2 3 4 5นะครับมีอยู่5ข้อนะครับ แต่เราจะเช็คได้ เขาเรียกว่าบรรทัดละ1ข้อนะครับเหมือนเราจะเลือกข้อ1กับข้อ2อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกได้ข้อใดข้อหนึ่งต่อ1รายการนะครับอย่างเช่นรายการที่2อาจจะเลือกตัวนี้รายการที่3เลือกนี้นะ4 5เลือกข้อ6เนี่ยเลือกมากที่สุดอะไรประมาณนี้ฮะ มันถึงจะยอมให้เราบันทึกได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา กดออกเนี้ยนะฮะ กดออกเช็คออกเนี้ยก็จะบันทึกไม่ได้หมายถึงว่าแบบสอบถามตัวนี้ไม่สามารถบันทึกได้นะฮะ โอเคนะฮะนี่คือการเช็คบล็อกเลือกนะครับ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน ทีนี้นะผมจะลองบันทึกเลยนะฮะ การบันทึกเนี่ย นะครับก็คือนี่คือเลขที่ใบสอบถามนะครับ QR 0001เนี่ยคือเลขที่ของเขานะครับแล้วก็วันที่สอบถาม นะครับ ส่วนข้อมูลอย่างอื่นก็จะมีข้อมูลตัวบ้านรายการปัญหาที่ลูกค้าแจ้งก็คือ มีรายการตามนี้นะครับแล้วก็ เมื่อมีการซ่อมเสร็จนะครับ ฝ่าย service เข้าซ่อมบ้านเสร็จนะครับ ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะฮะหรือว่าฝ่ายบริการเนี่ยก็จะทำการโทรเช็ค ความพึงพอใจอีกทีหนึ่งนะฮะว่า ตามจุดเนี้ยตามข้อเนี้ยตามข้อปัญหาตัวเนี้ยที่เรา ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์จะโทรถามนะฮะก็คือลูกค้ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะ สมมติว่า ผมจะลงนะฮะข้อหนึ่งเนี้ยแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือไม่ ถ้า ก็ให้ลูกค้าตอบนะฮะว่าลูกค้า แก้ปัญหาปานกลางอะไรประมาณนี้หรือมากนะฮะ ทีนี้ความพร้อมของช่างความพร้อมของช่างปานกลางเนี่ยนะครับ ความรวดเร็วในการดำเนินการนะครับก็อาจจะน้อยก็ได้นะอันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ก็จะเป็นคนลง ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ความสวยงามของจุดแก้ไขนะ ก็อาจจะมากเนี่ยนะฮะ หรือน้อยอย่างนี้ก็ได้ฮะแต่หรือน้อยสุดน้อยอันนี้น้อยนะฮะอันนี้น้อยสุด ทีนี้ความสะอาดก็อาจจะน้อยนะสมมตินะฮะ เสร็จแล้วนะถ้ามีหมายเหตุก็ลงหมายเหตุข้างล่างนะฮะ เสร็จแล้วเราก็บันทึกไปนะฮะ หลังจากที่เราบันทึกนะฮะ สังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำ ก็เปรียบเสมือนว่าเรามีการทำแบบสอบถามไปแล้วนะมีการบันทึกแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเราจะไม่สามารถที่จะ คือเพิ่มแบบสอบถามในบิลนี้ไม่ได้อีกนะครับ นะฮะ หมายถึงว่า1ใบเคลมต่อ1แบบสอบถามเท่านั้นนะครับ เคลม1ใบก็คือสอบถามได้1ครั้ง ถ้ามีการเปิดใบเคลมขึ้นมาใหม่อีกนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำแบบสอบถามเข้าไปอีกได้นะครับ แต่ถ้าเรากดตัวข้างล่างยกเลิกก็แสดงว่า เรายกเลิกตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมยังไม่ยกเลิกนะฮะผมจะเข้ามาดูตรงนี้ก่อน สังเกตได้ว่า คือหน้าประเมินเนี่ยมันก็จะมีข้อความข้อมูลขึ้นมานะครับ อย่างเช่นแก้ปัญหาที่ตรงจุดนะก็คือมาก มากเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ค่าเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 3.51 ถึง 4.50 ดูจากตรงนี้นะครับอันนี้ 4.0 ก็แสดงว่ามากนะครับแต่เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ถ้าเป็น 4.51 เมื่อไหร่ ก็จะเป็นมากที่สุด เขียวมันจะเป็นสีเขียวเข้ม นะครับ อันนี้ก็จะลดหลั่นลงมานะฮะข้อ3เห็นไหมฮะตัวนี้ 3.00 นะครับ 3.00 อยู่ระหว่างไหนนะครับมันจะอยู่ระหว่าง 2.51 ถึง 3.50 มันจะไม่ถึง 3.51 นะครับมันก็เลยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางก็คือสีเหลือง นะครับ สังเกตได้ว่าเขาจะเรียงค่ามากสุดจะอยู่ข้างบน นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็จะบอกว่า ความพร้อมของช่างก็ดูบรรทัดนี้ นะครับ ความรวดเร็วในการดำเนินการก็ดูบรรทัดนี้ นะครับ ความสะอาดของพื้นที่ก็ดูบรรทัดนี้ นะครับ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยคือเป็นผลรวมค่าเฉลี่ย คือค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นในช่องนี้ เอามารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนนะครับเพราะนั้นมันจะเกิดค่าเฉลี่ยเกิดขึ้นมาบอกว่าภาพรวมทั้งหมดของ การแก้ไขปัญหาเนี่ยนะฮะ มันเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ และค่า 4. โทษทีครับ 2.40 เนี่ย นะฮะ มันอยู่ในเกณฑ์ไหนก็คือ 2.40 เนี่ยมันยังไม่ถึง 2.51 เลยนะฮะมันก็เลยอยู่ในระดับอยู่ในระหว่าง 1.51 ถึง 2.50 นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในระดับที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของการทำงานของงานบริการเนี่ยนะครับ ก็คือน้อยอยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่า ผมเข้ามาแก้ไขตรงเนี้ย นะครับผมยกเลิกนะฮะหมายถึงว่าผมจะตั้งค่าเป็นค่าความพึงพอใจใหม่นะฮะ ให้ค่าความพึงพอใจใหม่ อันนี้คือกรอกใหม่นะคือทำใหม่ นะครับมันไม่ได้ทำเพิ่มมันคือมันจะลบข้อมูลเดิมบอกแล้วนะฮะผมยกเลิกไปตะกี้นะฮะ ทีนี้ผมจะให้ค่าความพึงพอใจนะครับผมต้องการบอกว่าแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเนี่ยคือให้มากสุดเลย นะครับ แล้วก็ความพร้อมของช่างเนี่ย ก็อยู่ในมากนะครับ แล้วก็ความเร็วในการดำเนินการเนี่ยก็อยู่ในปานกลาง นะครับความสวยงามในการแก้ไข นะครับ ก็คือให้มากนะครับ ทีนี้ความสะอาดของพื้นที่ก็อยู่ในปานกลาง เหมือนทำงานเสร็จแล้วก็พื้นที่มีความสะอาดไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ คือถ้าไม่มีในนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้นะครับพิมพ์เพิ่มเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มนะครับ ตัวนี้มันจะเรียงตามตัวอักษรนะฮะ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่เอาก็ลบออกนะครับ ถ้าอันไหนที่เราเคยบันทึกไปแล้วนะครับหมายถึงว่าบ้านหลังนึงเนี่ย มีการบันทึกไปแล้วอย่างเช่นบันทึกค่าแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเนี่ย ถ้าเรามาลบตรงนี้ออกนะครับ หมายถึงว่า ในหน้าเกณฑ์วัดความค่าพึงพอใจเนี่ยมันจะยังอยู่นะครับเพราะว่ามันบันทึกให้กับบ้านหลังที่1ไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรา มาลบออกในบ้านหลังที่2มันก็จะยังมีค่านั้นอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะบันทึกตัวนี้ก่อนนะฮะ อันนี้ผม ให้ตัวนี้นะครับ เอาใหม่ผมติ๊กใหม่นะฮะผมติ๊กใหม่ ทีนี้ผมกดบันทึกนะครับ โอเค ทีนี้ผมมาดูการประเมินตัวนี้ครั้งหนึ่ง สังเกตได้ว่าเป็นสีเขียวเห็นไหมฮะ ก็คือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดก็คือดีมากๆเลยคือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.0 เลย จะไม่เกินจากนี้นะฮะเพราะว่าลิมิตมันอยู่ที่5นะครับก็คือมันอยู่ที่5ช่องเนี้ย นะครับ5ช่องนะก็คือ มันเหมือนกับ เกณฑ์ระหว่างน้อย น้อยที่สุดน้อยปานกลางมากมากที่สุดนะมันมีอยู่5ช่อง มันจะไม่เกิน5นะฮะ โอเคทีนี้4ก็ลดลงมานะครับ4 3 3อยู่ในปานกลางใช่ไหมฮะ3มันยังไม่ถึง 3.51 มันก็ยังขึ้นไปมันยังไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ มันก็เลยอยู่ในปานกลาง ทีนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่4ใช่ไหมฮะค่าเฉลี่ยอยู่ข้างล่างผลรวม4เนี่ย4มันยังไม่ถึง 4.51 นะฮะมันก็ยังเป็น 4.00 อยู่มันก็อยู่ในเกณฑ์มากนะครับยังไม่ได้เป็นสีเขียวเข้มนะฮะ อันนี้คือเกณฑ์นะครับเกณฑ์การวัดค่าความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกรองของบ้านหลังอื่นโครงการหลังอื่นก็เลือกตรงนี้ได้นะฮะ จะดูบ้าน A นะฮะแต่ถ้าจะดูบ้านหลังอื่น บ้านหลังอื่นผมยังไม่ได้มีบันทึกนะฮะ คืออันนี้เป็นการกรองดูแต่เราต้องดูด้วยนะฮะว่า วันที่ลูกค้าเข้ามาเคลมเราก็ย้อนไปไกลๆแล้วก็ได้ฮะย้อนตรงนี้ นี่คิดว่าประมาณปีหนึ่งเลยนะ ทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะกรองของโครงการไหน นะครับแล้วมันก็จะหาผลรวมของตัวนี้มาแล้วก็ยอดตัวนี้มาให้เราค่าตัวนี้มาให้เรา นะครับ สมมุติว่าผมจะ ทดสอบอีกนะฮะ ผมเคลียร์ตัวนี้ออกปิด ผมจะเพิ่มใบเคลมอีกหนึ่งใบเคลมนะฮะแต่ว่าการที่เราจะมีใบเคลมเพิ่มขึ้นมาอีกนะ เราต้องมีใบแจ้งซ่อมก่อน นะครับ ใบแจ้งซ่อมเพิ่มจากไหนนะฮะก็จากนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะเพิ่มอีก ผมเพิ่มใบแจ้งซ่อมเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมไม่เพิ่มใบแจ้งซ่อมสังเกตได้ว่า ใบเคลมมันก็จะมีแค่ใบเดียวเราไม่สามารถที่จะเหมือนกับ เราไม่สามารถที่จะกดเพิ่มไอตัว แบบสอบถามตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมาจากใบเคลมนี่คือรหัสใบเคลมนะฮะ โอเคอาจจะอธิบายกลับไปกลับมาโอเคย้อนกลับมาตรงนี้นะฮะผมจะสร้างใบแจ้งซ่อมเพิ่มอีกหนึ่งใบนะฮะ คืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับอาจจะมีการเข้าแจ้งปัญหาเพิ่มอีกนะครับ เหมือนกับบ้านหลังนี้มีการแจ้งปัญหาเพิ่มอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ อาจจะ หลังคา น้ำรั่วหลังคาอะไรประมาณนี้เอาน้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วจากหลังคานะครับ หลังคาห้องครัวแล้วกันครับ ถือว่าแจ้งหนึ่งปัญหาแล้วกันนะครับ ทีนี้พอแจ้งหนึ่งปัญหานะฮะอันนี้ออกใบแจ้งซ่อมนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็เลือกช่างนะครับ อันนี้ผมไม่ส่งแล้วกันนะครับผมบันทึก อันนี้คือใบแจ้งซ่อมนะฮะใบแจ้งซ่อมเสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วใบแจ้งซ่อมมันก็ต้องมีในเรื่องของการเคลมนะครับลูกค้าแจ้งปัญหาหรือแจ้งการซ่อมมาแล้วนะฮะ เราต้องมีการเคลม เราจะเปิดใบเคลมยังไงนะครับถ้าเราจะเปิดใบเคลมเราก็มาตรงใบแจ้งซ่อมนี่แหละฮะ เรามาดูว่าอ๋อ ใบนี้มีการเปิดใบเคลมหรือยังนะครับถ้ายังไม่เปิดใบเคลมมันก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ไฮไลท์บอกเนี้ย นะครับเรากรองจากวันที่ถึงวันที่ได้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำการสร้างใบเคลมนะครับ เราไม่พิมพ์เราไม่แก้ไขเราไม่ลบนะครับเราจะเปิดใบเคลมละหมายถึงว่าลูกค้าแจ้งซ่อมมาแล้ว เราต้องการที่จะเปิดใบเคลมว่าน้ำรั่วหลังคาเนี่ย นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกเจ้าหนี้นะฮะว่าการเคลมตัวนี้เราจะจ่ายเงินให้ใครนะประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้ววัสดุที่ใช้ในการเคลมมีอะไร เราก็มาเพิ่มตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมเพิ่มสมมติว่าหลังคากับ หลังคาแล้วครับเอาหลังคาแล้วกัน หลังคา เป็นแผ่นหลังคาแล้วกัน แผ่นหลังคานะครับ ก็1จำนวน1แผ่นแล้วกันครับเหมือนเปลี่ยนแผ่นหลังคาเนาะ แล้วก็1แผ่น ค่าบริการ สมมติว่าเปลี่ยนแผ่นหลังคาอันนี้ผมเปิดใบเคลมนะ ตัวว่างๆเนี่ยเราลบออกนะฮะโอเคทีนี้เราจะเปิดใบเคลมเราก็แค่บันทึกตรงนี้ตัวนี้มันก็ใส่ค่าให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็คือฝ่ายบริการก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเราแค่บันทึกตรงนี้ เราก็จะได้ใบเคลมขึ้นมา หลังจากเราได้ใบเคลมแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไปเปิดใบ ประเมินค่าความพึงพอใจของลูกค้าได้นะครับว่า ช่างที่เขาเป็น service เนี่ย เขามี ลูกค้ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน ปิดไปเลยนะฮะอันนี้คือแจ้งเสร็จไปแล้วนะฮะเราจะมีใบเคลมมาแล้วนะครับใบเคลมนี้เราเปิด มันอยู่ที่เรามีสิทธิ์เปิดเข้ามาดูหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะอยู่ที่สิทธิ์ เปิดเข้ามาดูเราก็จะ ดูได้แค่นั้นนะอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมล็อกอินเข้าแอดมินนะฮะอาจจะมีปุ่มแก้ไขโชว์ให้เรากดได้ ทีนี้การที่เราจะบันทึกค่าความพึงพอใจก็จะมาข้อ4นะฮะ ก็จะเป็นฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์เห็นไหมก็จะมีตัวนี้มาแล้วว่า สีแดงๆบอกว่ารอทำแบบสอบถามก็คือ รอการโทรไปเช็คกับลูกค้านะครับว่าโอเคไหมนะฮะงานที่ซ่อมลงไปหายหรือยังอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ถ้าเราเคยบันทึกไว้แล้วเนี่ยมันก็จะมีค่าที่เรานั่นอยู่แล้วฮะเราไม่ต้องไปเพิ่มใหม่เรื่อยๆนะฮะมันมีอยู่แล้วนะฮะ เราก็ทำตามข้อที่มีอยู่นะอย่างเช่นว่า แก้ไขปัญหาตรงจุดก็เหมือนเดิมครับก็ถามลูกค้าว่ามีความพอใจมากน้อยแค่ไหนให้คะแนนถึงระดับไหนนะครับก็ แล้วก็ลูกค้าตอบมาแล้วก็เช็คถูกนะฮะ แล้วก็ความพร้อมแล้วก็เช็คไปนะฮะ ถ้าอยู่ในบรรทัดเดียวกันเนี่ย มันก็จะ ถ้าเราเช็คบรรทัดเดียวกันเนี่ยมันจะให้เราเลือกได้แค่หนึ่งช่องนะฮะ แล้วก็ ความสะอาดนะครับก็เช็ค ทีนี้ผมก็จะบันทึกค่า นะฮะ อันนี้คือทำแบบสอบถามเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูใบประเมินหน้าประเมินเนี่ย นี่ฮะ กดค้นหาครั้งหนึ่งนะฮะ หน้าประเมินเนี่ยมันก็จะหาค่าเฉลี่ยใหม่แล้วก็มันจะหาค่าคะแนนก่อนแล้วก็คิดเป็นเฉลี่ยออกมานะครับเราก็จะขึ้นไฮไลท์เป็นสีให้เรา นะครับ ก็โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับงานประเมินค่าความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ